วันนี้ข่าวด่วนข่าวดังมาอัปเดตข่าวไรเดอร์ใจร้อนนะขับรถบนทางเท้า แล้วก็ไปทำร้ายคนเดินถนนด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นกระแสโซเชียลแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยกับไรเดอร์หนุ่มคนนี้นะเพราะว่านอกจากจะไม่ได้มีใบอนุญาตนะขับขี่แล้วนะฮะ เขายังใช้ ไอ ดี ของเพื่อนเขานะครับมาขับ นะส่งของนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นโรบินฮูดนะครับ นะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ เพื่อนของเขาเองเนี่ยก็โดนทาง บริษัท Delivery โรบินฮูดเนี่ยนะครับ ระงับ นะฮะระงับการให้บริการเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีสิทธิ์ทำงานให้กับโรบินฮูดนะฮะเนื่องจากว่า เกิดมีการให้ ไอ ดี ของตนเองเนี่ยแก่ผู้อื่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับ อ่ะถ้าใครได้ดูคลิปหรือว่ายังไม่ได้ดูนะก็ลองมาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ภายหลังจากที่มีคลิปนี้เผยแพร่ไปนะฮะก็ถูกแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเต่าหน้ายักษ์นะฮะตอนนี้ก็ตกทั้งงานไม่มีงานทำนะฮะถึงแม้เขาจะออกมาสำนึกผิดแล้วก็ตามนะแต่ก็ยังถูกกระแสสังคมเนี่ยแบนเพราะฉะนั้นการที่จะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ค่อนข้างลำบากแล้วล่ะนะฮะเพราะว่า ข่าวนี้ดังไปทั่วประเทศแล้วนะฮะแล้วก็ข่าวสารต่างๆมันไปรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับการดำเนินชีวิตนะครับว่าการที่เราจะทำอะไรนะฮะก็ต้องมีสติแล้วก็ตั้งอยู่ในความสงบใจเย็นนะฮะไม่ใจร้อนจนเกินไปเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะกระทบกับชีวิตเราตามมาโดยที่ไม่คาดคิดอย่างเช่นกรณีนี้ก็ได้นะครับอ่ะถ้าฟังแล้วมีคอมเมนต์ต่อข่าวนี้อย่างไรก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับข่าวด่วนข่าวดังด้วยครับสวัสดีครับ